นอกจากนี้ทางด้านบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ ยังได้โชว์นวัตกรรมยานยนต์ต้นแบบระดับโลกอย่าง Toyota C-HR Concept รถต้นแบบประเภท Compact Crossover ซึ่งเป็นยนตกรรมผสมระหว่างรถยนต์ประเภท B-SUV และ C-SUV ที่มาพร้อมดีไซน์รูปเหลี่ยมเพชร รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid ที่สะท้อนให้เห็นถึงศาสตร์แห่งการออกแบบที่ปราดเปรียวทันสมัย ผสมผสานความอเนกประสงค์ของตัวรถเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมี Yaris TRD Sportivo รถยนต์นั่ง Compact Hatchback ยอดนิยมของคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ได้ปรับแต่งรูปลักษณ์ให้มีความสปอร์ตหรูหรา และฟังก์ชันครบครันมากยิ่งขึ้น โดยมาพร้อมชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน ไฟ LED Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอก ภายในสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับส้ม และกล้องมองหลังชัดเจนทุกมุมมอง โดยราคา Yaris TRD Sportivo อยู่ที่ 649,000 บาทครับ
เรามี concept car ครับ C-HR นะครับเป็น รถคอนเซปที่ เรียกได้ว่าเป็น crossover นะครับคอนเซปต์แบบ crossover compact crossover ซึ่งถือว่ามีการออกแบบที่สามารถจะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นยังมี TRD Sportivo Series ครับมีครบเปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ก็คือ ตัว Yaris TRD Sportivo นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัว Hilux Revo TRD Sportivo ด้วยเช่นกันครับ